โรงเรียนบ้านโนนลาน สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาชัยภูมิเขต1ตั้งอยู่หมู่ที่ 4 ตำบลถ้ำวัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ ได้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2515 มีพื้นที่ 28 ไร่ 1 งาน 52 ตารางวา โรงเรียนบ้านโนนลานเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก มีนักเรียนทั้งสิ้น 86 คน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลปีที่ 2 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ครูสายผู้สอน 6 คน นักการภารโรง 1 คน เจ้าหน้าที่อื่นๆ 3 คน มีนายวีรศักดิ์ บุญสิริ ดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านโนนลานตั้งอยู่บนที่เนินสูงใกล้กับเทือกเขาภูแลนคา ไปฤดูแล้งก็แล้งมาก ประชากร90%ประกอบอาชีพเกษตรกรรมปลูกพืช เฉลี่ยรายได้โดยประมาณ 50,000 บาท ถึง 80,000 บาทต่อปี และมีรายได้บางส่วนจากการไปขายแรงงาน ประชากรทั้งหมดนับถือศาสนาพุทธและยึดในประเพณีท้องถิ่นที่ปฏิบัติสืบทอดกันมา เนื่องจากสภาพอากาศแห้งแล้งและประสบปัญหาการขาดทุนจากการทำเกษตร ทำให้ประชากรประมาณ 10% ต้องอพยพไปขายแรงงานต่างจังหวัด
นี่จ้ะงามนี่จ้ะ
การเดินทางมีรถยนต์โดยสารประจำทางสายหนองบัวแดงวังใหญ่และต่อสายหนองบัวแดง ชัยภูมิ โรงเรียนบ้านโนนลานมีเขตบริการ1หมู่บ้านคือบ้านโนนลานหมู่ 4 ตำบลถ้ำวัวแดง อำเภอหนองบัวแดง จังหวัดชัยภูมิ การจัดการศึกษาจัดการศึกษาระดับก่อนประถมศึกษาถึงระดับประถมศึกษา โดยยึดหลักต่อไปนี้ 1. ความเป็นเอกภาพในการจัดการประถมศึกษา 2. การมีส่วนร่วมของชุมชนและองค์กรการปกครองในท้องถิ่น 3. การเสริมสร้างความสามารถและความเสมอภาคของผู้เรียน โดยพัฒนาคุณภาพของผู้เรียนให้ได้เกณฑ์ มาตรฐานและให้ผู้เรียนได้รับความรู้เท่าเทียมกันและใกล้เคียงกันให้มากที่สุดโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 4. ส่งเสริมและพัฒนาความรู้ความสามารถของบุคลากร เพื่อความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน 5. การตัดสินใจโดยองค์กรคณะบุคคลและการมีส่วนร่วมของชุมชน 6. ความมีประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัด ให้ได้ประโยชน์สูงสุด และสนับสนุนการใช้ทรัพยากรท้องถิ่น ภารกิจหลักของสถานศึกษา ด้านสภาพผู้เรียน 1. คุณค่าในภูมิปัญญาไทย อยู่รวมกับผู้อื่น ได้อย่างมีความสุขตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง 2. ผู้เรียนเห็นคุณค่าและร่วมอนุรักษ์พลังงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม 3. ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ตามเกณฑ์ มาตรฐานการศึกษา 4. ผู้เรียนสามารถใช้เทคโนโลยีเพื่อการศึกษาได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5. ผู้เรียนสามารถใช้ภาษาอังกฤษในการสื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ 6. ผู้เรียนมีทักษะชีวิตสุนทรียภาพสุขภาพ และบุคลิกภาพที่ดีสร้างสรรค์ผลงานอย่างหลากหลายเต็มตามศักยภาพตามความถนัดและความสนใจ ด้านบุคลากร 1. มีความรู้ความสามารถตามมาตรฐานวิชาชีพมีจรรยาบรรณคุณธรรมและจริยธรรม 2. ครูจัดกระบวนการเรียนรู้อย่างมีประสิทธิภาพเน้นทักษะกระบวนการคิด 3. ครูมีทักษะในการใช้ไอทีเพื่อบริหารการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ 4. ครูมีขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ ด้านการบริหารจัดการ 1. มีหลักสูตรสถานศึกษาที่เหมาะสมกับผู้เรียนและท้องถิ่น สอดคล้องกับการศึกษาของชาติ พัฒนาตามการเปลี่ยนแปลง และความเจริญก้าวหน้าทางวิชาการ 2. มีการบริการจัดการศึกษาอย่างเป็นระบบตามหลักธรรมาภิบาลทำต่อการเปลี่ยนแปลง และความเจริญก้าวหน้าทางวิชาการ 3. มีระบบการควบคุมภายใน และการประกันคุณภาพที่มีประสิทธิภาพตรวจสอบได้ 4. โรงเรียนชุมชนและผู้ปกครองมีความสัมพันธ์ที่ดี และมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา โรงเรียนบ้านโนนลานแบ่งโครงสร้างการบริหารเป็น 4 กลุ่ม ได้แก่กลุ่มบริหารงานวิชาการ กลุ่มบริหารงบประมาณ กลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารงานทั่วไป จุดเด่นของโรงเรียนปัจจุบันคือเด็กนักเรียนส่วนใหญ่ มีความสนใจด้านกิจกรรมและกีฬา โรงเรียนมีครูที่มีความรู้ความสามารถด้านมวยไทย ดังนั้นโรงเรียนจึงมีแนวคิดในการสร้างอัตลักษณ์ให้โรงเรียนให้เป็นศูนย์การเรียนมวยไทย ในสถานศึกษาเพื่อสร้างให้เด็กมีความเข้มแข็ง ทั้งทางกายและทางใจสามารถทำงานเป็นทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขอบคุณ